เฮ้ย เพิ่งมาเห็น เมย์อ้าวทำไมต้องยกขาข้างหนึ่ง ชีต้าเป็นอะไร
เกอร์ขอมือหน่อยโยโย
ฮิปฮอปโยโย
โย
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 โยโยโย นี่ไงมันหนาวเนาะเขาก็เลยใส่หมวกกัน
โอ้โห
ตาก็สวย ฮิปฮอป girl หน้าคม ของจำปาดง
ว่าจะออกไปธุระข้างนอกนะ FC ก็ เดินออกมาอ้าว เจอใครมานอนแอ้งแม้งอยู่ตรงเนี้ย
ท่าประจำชีต้าท่านี้ พี่เหน่งขำ
นี่คือท่านอนอะไรโอ้โหหลับเลยอะ หลับเลยชีต้าหลับเลย
ที่นอนประจำ
หลับเลยโอ้โห
อุ่นไง
อือหือ ท่านอนแอ้งแม้ง แงกอดิด็อกอดิด็อก
ด็อก อ่ะหันข้างนี้รู้สึกเหมือนจะถนัดข้าง
เมย์พี่นึกอะไรออกแล้ว เดี๋ยวให้น้องเต้นเพลงนี้เหรออะไรนะชอบมา เริ่มมาอะไร
หัวเขาอยู่ตรงนี้
เธอนอนแบบว่านิ่งมากเลยอะ ก็ FC ครับวันนี้เดี๋ยวจะไปธุระนะครับผม เนื่องจากว่า เช้านี้งานเข้านะครับงานเข้ามากเลย FC ครับเผื่อใครที่ใช้หม้อทำน้ำอุ่นอยู่ ตอนนี้ นะครับ อยากให้ไปลองเช็คดูว่าตรงทางน้ำเข้าเนี่ยมันจะมีตัวกรองนี่เม <laughs> มันกรองหรือไม่กรองเนี่ยนี่อันนี้คือภาพก่อน นะครับผมไม่ล้างเพราะว่าจะให้เมย์ดูว่าเมย์มันสกปรกขนาดไหน3 เดือนนะครั้งหนึ่งแต่ว่านี่ซัดไป3 ปีนะยังไม่ได้ล้าง <laughs> ตั้งแต่ซื้อหม้อมา อันนี้ดูนะ FC อ่ะจับภาพไว้หน่อยเดี๋ยวพี่จะล้าง แล้ว ถ้าหากว่ามันตันน้ำมันไม่เข้าหม้อมันทำงาน
อันนี้หม้อพังนะคะ
หม้อพังครับน้ำเหมือนมันแตกแล้วนี่น้ำไหลแล้วคงได้ไปซื้อใหม่ แล้วก็
เราถ่ายรุ่นเอาไว้ดิว่าเราเอารุ่นนี้
อันนี้ของเยอรมันเลยนะดีนะ ดีเนี่ย
อันนี้หนูจำได้หนูซื้อที่โฮมโปร
ยังใหม่เลยอ่ะทุกอย่าง FC เนี่ย3 ปีแล้วใหม่นะ นี่ ยี่ห้อนี้เขาบอกมาจากเยอรมันเดี๋ยวผมจะล้างให้ดูนะ คือเรา มันต้องมีการดูแลรักษาไม่ใช่ว่าเครื่องดีแล้วเราปล่อยแล้วมันจะดีตลอดเดี๋ยวผมจะล้างดู
อ๋อเหรอ
นี่คือใหม่ๆอย่างนี้ แต่เราไม่ได้ล้างไง
อืม
ก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ แล้วอยากที่จะบำรุงรักษา ให้เครื่องเผื่อเป็นฉุกคิด ก็รีบไปเลยนะครับผมบอก สามีบอกลูกชาย ให้ไปเช็คเลยหม้อเครื่องทำน้ำอุ่น ว่าตัวกรองเนี่ยเอาออกมาล้างบ้างหรือยังนะครับ ต้องออกให้หมด ผมก็ลืมใช้อย่างเดียว นะครับน้ำมันไหลออก จากข้างในนี่
อืม
ล้นลงมาเลยงานเข้า FC ได้เสียตังค์แล้ว <laughs> ก่อนไปก็เดี๋ยวสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผม ก็มาพูดคุยกันก่อนที่จะออกเดินทางไปข้างนอกไปทำธุระนะครับไปซื้อเครื่องทำน้ำอุ่น ก็คิดว่าเอ๊ะ วันนี้จะพูดหัวข้ออะไรดีให้ FC ได้ มีสาระ น่ารู้บางเรื่องที่อาจจะอยากจะรู้นะครับ จะได้ เป็นคลิปที่มีสาระหน่อย หลายวันวันนี้ผมก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง YouTube นะครับให้ FC ได้ฟังคิดว่าหลายคนน่าจะพอได้ เข้าใจระบบ YouTube ในเรื่องต่างๆ ตามที่ผมได้ศึกษามาบ้างนิดๆหน่อยๆใน FC ผมก็ไม่ใช่ว่า กูรูผู้รู้ที่ ระดับ expert มากนะครับก็ พอรู้นิดหน่อยก็เอามาเล่าสู่กันฟังบางอย่างก็อาจจะถือว่า พูดผิดก็ได้ FC ก็ไปศึกษาต่อ วันนี้สิ่งที่อยากจะพูดก็คือเกี่ยวกับ YouTube นี่แหละ พอดีว่าเมื่อกี้ผม ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเครื่องทำน้ำอุ่น ขึ้นต้นหัวคลิปไป ก็ อยากจะเล่าให้ FC ฟังว่า รายได้ของ YouTube เนี่ย ถ้าหากว่ายอดวิวเท่ากัน2คลิปนะครับไม่ว่าช่องใดก็แล้วแต่ ยอดวิวเท่ากัน2คลิป รายได้จะเท่ากันเป๊ะไหม นะครับ มันมีหลายปัจจัย นะครับ ใครที่สนใจทำ YouTube แล้วก็ อยากที่จะทำผมว่าคลิปนี้น่าสนใจฟังให้จบคลิปนะครับ แล้วก็ ระบบโซเชียลต่างๆเดี๋ยวนี้มากันเยอะ ฟังไว้ก็ไม่เสียหลาย คลิป2คลิป มียอดวิวเท่ากัน จะมีรายได้เท่ากันไหมคำตอบคือ อาจจะไม่เท่ากันนะครับอาจจะไม่เท่ากัน มีหลายปัจจัยปัจจัยหนึ่งที่เกี่ยวข้องคือ ในนั้นน่ะ สิ่งที่เขาจะโฆษณาเนี่ยเป็นสินค้าประเภทไหน รายได้เกิดจากผู้ลงโฆษณา ผู้ลงโฆษณาเขาก็ต้องอยากที่จะลงคลิป ลงโฆษณาในคลิปที่เกี่ยวข้องกับสินค้าของเขา ถ้าไม่เกี่ยวข้องเขาก็ไม่ลงนะครับอย่างเช่นเราพูดเรื่องต้นไม้ แต่ว่าจะมีโฆษณาเรื่องกฎหมายมาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้น สมมุติว่าคลิปที่ 1 เป็นคลิปเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ แล้วมีเขาเรียกว่ามีความโดดเด่น AI จับได้ว่าคุณกำลังปลูกต้นไม้อยู่ แล้วมีการแนะนำการปลูกต้นไม้ ก็จะมีสินค้าเกี่ยวกับต้นไม้น่ะมาโฆษณาเป็น AI มันก็จะดูว่า มีการแข่งขันกันสูงไหม ในประเทศนะครับ ในสินค้าพวกเกษตรเนี่ยมีการแข่งขันกันสูงไหม แล้วคุ้มไหมที่จะแข่งขัน เขาก็จะจ่ายค่าโฆษณาต่อหนึ่งโฆษณาลงไป กับอีกอันนึง เป็นคลิปเกี่ยวกับขายบ้าน นะครับ คลิปเกี่ยวกับแนะนำบ้าน แนะนำบ้าน บ้านแล้วก็ บ้านหลักล้าน บ้านสวยๆ บ้านแบบ luxury นะครับ แบบหรูเลิศหรู แล้วคนที่ดูเนี่ยก็คืออยากจะซื้อบ้าน ยอมที่จะจ่ายเงินเป็นล้าน2ล้าน10ล้านที่จะซื้อบ้าน เขาก็มาศึกษาดู คนที่ลงโฆษณาเขาก็เลยเห็นแล้วว่า คนกลุ่มที่จะมาดูบ้านดูคลิปแบบนี้เนี่ยต้องเป็นคนที่กำลังมองหาซื้อบ้าน มีกำลังทรัพย์สูง อยากจะซื้อบ้าน ในการลงโฆษณากลุ่มนี้เนี่ยเขายอมที่จะจ่าย ก็จะมีการประมูลกันนะประมูลกัน ดังนั้นบ้านหนึ่งหลังราคา2ล้าน3ล้าน ในการที่คนเข้ามาดูแล้ว ได้เห็นมีโฆษณา หนึ่งครั้ง ในคลิปเกี่ยวกับบ้าน เขาอาจจะได้1บาทสมมตินะครับต่อหนึ่งโฆษณา หนึ่งโฆษณา แต่ถ้าเป็นการเกษตร นะครับเป็นเขาจะมองว่าเป็นคนทั่วๆไป แล้วแต่ที่เขาจะมองเป็นคนทั่วๆไปเขาอาจจะให้โฆษณา ยอมจ่ายที่โฆษณาละ20 สตางค์อะไรประมาณนี้ นะครับ ก็แสดงว่า ยอดวิวเท่ากัน แต่ถ้าหากว่าคลิปนี้เกี่ยวกับบ้าน นะขายบ้านบ้านหรูรีวิวบ้านอะไรประมาณนี้ แล้วมีโฆษณาขึ้น1ตัว ได้เงิน1บาท แต่ถ้าเป็นเกษตรอาจจะ20 สตางค์อันนี้สมมุตินะ FC เล่าให้ฟังว่า โฆษณาแต่ละประเภทเขาประมูลในการลงโฆษณาเนี่ยต่างกัน ดังนั้นคลิปแต่ละคลิปเนี่ย ที่มียอดวิวเท่าๆกันเนี่ยเงินก็ไม่เท่ากันด้วย นะครับ ถ้าเป็น ผมเคย ฟังตอนนั้นแรกๆสุด YouTube ในต่างประเทศเนี่ย โฆษณาที่แพงที่สุดคือโฆษณาทางด้านกฎหมาย ในต่างประเทศใน อเมริกา ตอนนั้นผมเริ่มสนใจที่จะทำ YouTube ใหม่ๆ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำนะครับ ตอนนั้น ได้ มีทำคลิปอยู่บ้างประมาณ 4-5 คลิปแล้วก็หยุดไปเพราะว่าตอนนั้นน่ะ คือการตัดต่อคลิปต่างๆเนี่ยมันยากแล้วก็ลำบาก ต้องโหลดมาแล้วก็เอามาลงใน คอมแล้วก็ต้องมานั่งตัดต่อโปรแกรมอะไรต่างๆเนี่ยก็จะต้องซื้อแล้วก็แพงด้วย ส่วนการตัดต่อ ก็ ลำบากนะ FC ไม่เหมือนตอนนี้มีมือถือ ในสหรัฐอเมริกานะครับ รู้สึกว่าค่าโฆษณาที่แพงที่สุด ตอนนั้นที่ผมเริ่มต้นศึกษาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับทนาย นะเพราะมีการ อาจจะมีการฟ้องร้องกันเยอะนะครับฟ้องร้องกันเยอะ1คลิกตอนนั้นนะเขาบอกว่า รายได้อาจจะถึงขั้น1กด ถ้ามีการดูนะ FC อันนี้ผมไม่ได้ เชิญชวน FC มากดผมนะ จะอยู่ที่ประมาณ$1ด้วยซ้ำนะครับ$1ด้วยซ้ำถ้ามีการกดเข้าไปดูในลิงก์นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าในไทยเนี่ย อาจจะแค่50ตังค์ ถ้าอยู่ต่างประเทศ30บาท ดังนั้นคลิปยอดวิว ที่อยู่ต่างประเทศ กับคลิปยอดวิวที่อยู่ไทยก็เปรียบเทียบกันไม่ได้อีก บางทีบางคนที่อยู่ต่างประเทศผมว่ามีโอกาสนะ มีโอกาสเพราะว่าค่าเงินสูง การทำคลิปอะไรต่างๆเนี่ย แล้วถ้าหากว่ามีคนกดเนี่ยค่าครองชีพมันสูง มันจะสูงกว่าไทยหลายเท่า ก็เล่าสู่กันฟังนะ FC เผื่อใครที่ มองหา คลิปวิดีโอ หรือว่าแนวทางการทำ YouTube ก็ลองมองอย่างนี้ว่า ถ้าแนวทางการทำ YouTube ของเราเนี่ยไปในแนวนี้นะครับ ใน บางคนมีโอกาสอยู่ต่างประเทศอยู่ในเมืองใหญ่ทำคอนเทนต์ต่างประเทศคนต่างประเทศกด อัตราค่าเงินต่างๆเนี่ยมันก็สูง อย่างคนไทยทำคลิป10คลิป 10 20 คลิปยอดวิว20,000อาจจะแค่เท่ากับคนที่อยู่ต่างประเทศทำคลิปคอนเทนต์ของคนต่างประเทศ แล้วก็ ยอดวิว10,000เหมือนกันแต่ว่า เท่ากับทำคลิปที่เป็นคอนเทนต์ของประเทศไทยอยู่10คลิปอะไรประมาณนี้ มันมีบางโปรแกรมนะครับ FC อยู่ในโซเชียลนี่แหละ เขาเคยเอามาวิเคราะห์ช่องต่างๆช่องนี้เนี่ยยอดวิวเท่านี้ น่าจะได้เงินเยอะเท่านี้นะครับผม แต่ว่ามันเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกบางช่องอยู่ไทยบางช่องอยู่ประเทศที่มีค่าเงินน้อยๆ พอนับจำนวนวิวแล้วเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้ขึ้นขนาดนั้นแต่บางช่องที่อยู่ในต่างประเทศเขาอาจจะได้อย่างนั้นจริงๆแต่ว่าพออยู่ไทยเนี่ยบางที คนโฆษณามันน้อยโฆษณาส่วนมากเขาไม่กล้าที่จะจ้างเยอะขนาดนั้น ก็ได้เงินน้อย แล้วก็ บางทีทำคลิปติดเหลืองติดแดงอะไรประมาณนี้ จำนวน คลิปยาวคลิปสั้นอะไรอีกเยอะแยะมากมายฉะนั้นจำนวนวิวที่เกิดขึ้นนะครับเอาแค่ยอดวิว เหมือนกัน จำนวนเท่ากันแต่รายได้อาจจะไม่เท่ากันก็ได้ สำหรับใครที่ ทำ YouTube อยู่แล้วก็เริ่มมอง เบนเข็มหรือว่าอะไรยังไง แล้วก็บางคนที่อยากจะทำก็ลองเอาข้อมูลนี้ไปวิเคราะห์ดูนะครับ ว่าเอ๊ะ คอนเทนต์ที่ทำเนี่ยถ้าคอนเทนต์แบบนี้คนโฆษณาน่าจะ จ่ายแพงนะอะไรประมาณนี้หรือว่า เตรียมที่จะทำคลิปอะไรต่างๆแล้วมีคอนเทนต์แบบนี้คอนเทนต์แบบนี้คนที่ลงโฆษณาน่าจะจ่ายแพงๆ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่ง องค์ประกอบให้ FC ได้ฟัง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เช้านี้ก็เป็นอีกหนึ่ง เรื่องเล่าแล้วกันนะครับ FC สำหรับคลิปนี้ MAYDAY STORY สวัสดีครับ